เฮลโล สบายดีทุกคน มื้อนี้ข้อยสิพามาเฮ็ดลาบเป็ดแซ่บๆกินนำกัน ไปเบิ่งส่วนประกอบนำกันเลยว่ามีหยังแหน่ อันนี้แม่บ้านใส่ อั่น ใส่เป็ดเป็นส่วนขามันเนาะ แม่บ้านใส่ อั่น ขาทั้งหมดแม่นสองกิโล เราก็นำมา อั่น ลอกหนังมันออก ลอกซี้นมันออก เกลือหนึ่งบ่วงน้อย ผสมให้เข้ากันดี อันนี้แม่ครัวมาปิ้งใส่หม้อ บ่ต้องใส่น้ำมันเด้อพวกเจ้า บ่แล้ว อั่น น้ำมันอยู่ในเป็ดหั้นน่ะมันสิออกมาเอง ปิ้งใช้ อั่น ใช้ไฟกลาง บ่ต้องใช้แรง ไฟแรงหลายได้มันสิไหม้ก่อนสุกได้พวกเจ้า มันก็แซ่บคือกันเด้อพวกเจ้าเด้อ อั่น เพราะว่าแม่ครัวอยู่เมืองนอกหั้นน่ะมันดังถ่านยากก็เลยเฮ็ดวิธีนี้แซ่บคือกันพวกเจ้าวิธีนี้ก็ ปิ้งไปเรื่อยๆจนให้ซี้นมันเหลืองดีเด้อพวกเจ้าเด้อ น้ำฟดๆแล้วเราก็ใส่เกลือลงไปหนึ่งบ่วงน้อย แล้วก็ตามด้วยหนังเป็ด เราก็ต้มประมาณสิบห้านาทีจนให้หนังมันสุกดี นำเอาลงจักเข้าไปปั่น ไผมักตอนใหญ่ก็ปั่นตอนใหญ่เด้อ ไผมักตอนน้อยก็ปั่นตอนน้อย แล้วแต่คนมักเด้ออันนี้ ถ้าไผบ่มีจักก็ซอยเอาเด้อพวกเจ้าเด้อ หากข้อยใช้จักมันไวกว่า หัวผักบัวแดง ร้อยสามสิบ กรัม ข่า ร้อยห้าสิบ กรัม น้ำมะนาวหกบ่วงตักกิน ข้าวคั่วสองบ่วงตักกิน หมักเผ็ดป่นหนึ่งบ่วงตักกิน แป้งนัวหนึ่งบ่วงน้อย น้ำปลาแดกสี่บ่วงตักกิน คนส่วนผสมทุกอย่างให้มันเข้ากันดี แล้วก็ใส่อันหมักเผ็ดสับหั้นนะพวกเจ้า หนึ่งบ่วงตักกิน คันไผบ่มักก็บ่มักเผ็ดก็บ่ต้องใส่เด้อพวกเจ้าเด้อ แล้วแล้วก็ตามด้วยอันผักบัวซอย แล้วก็ผักหอมป้อมซอย แล้วก็คนให้มันเข้ากัน ส่วนผสมทุกอย่างให้มันเข้ากัน เป็นอันที่เรียบร้อยเด้อพวกเจ้าเอ้ย บ่ได้มีหยังยุ่งยาก แล้วเลยได้ลาบเป็ดข้อย ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อ บ๊ายบาย